เคยมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าทำไมถึงทำให้พี่เซนรู้สึกว่าไม่อยู่ใน beauty standard
จริงๆก็เพราะทำ YouTube นั่นแหละ รู้สึกว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะใช่ปะอุ้ยเดี๋ยวร้องไห้นะ คือกูจะ อุ้ยไม่ร้องไห้ดิ คือฉันรู้เลยว่า มันอาจจะเป็นแบบว่า
สวัสดีค่ะชื่ออิ๋งนะคะจาก
มาจากไหนครับ
ฮะ
จากไหน
แต่ที่ทำไมอะจากที่บ้านนะ
โอ้ยมาจากช่องอะไร
ช่องเหรอ
เออ
กูต้องจากช่องอะไรอะ อะ
ยกกำลังเลย
จากช่องยกกำลังค่ะ
เออ
อุ้ยผ่องเวอร์
หน้าเหรอ
ใช่
อ้าว
พอใจพวกมึงหรือยังล่ะ สวัสดีค่ะเซน let's girl ค่ะ
เติ๊ดครับเทพลีลาครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นชี่นะคะค่ะช่องมิ้นชี่ก็จะเป็นช่องไลฟ์สไตล์ของมิ้นนะคะ ที่จะลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยทั้งลองเป็นเด็กฝึกงานค้นหาตัวเอง หรือไม่ก็ลอง challenge แบบไม่สระผม 30 วันมีหลายอย่างเลยลองทุกอย่างเลยค่ะ เข้าไปดูกันได้นะคะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ตบมือหนึ่งที อีกที
เจ็บอ่ะนะ
แดงทั้งหน้าเลยพี่เติ๊ด
แดงเหรอ
หน้าแดงมาก
แดงมากเลยเหรออ๋อโอเค นี่หน่อยแดงเขิน
เฮ้ย มิชี่รู้แล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาตอบคำถามอะไรกัน
รู้ค่ะ วันนี้มิ้นจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ beauty standard ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาออกคลิปแบบนี้ เพราะว่าพี่เติ๊ดสอน
พี่เติ๊ดสอนให้มาออกคลิป
พี่เติ๊ดสอนให้กิน พี่เติ๊ดบอกฝึกไว้
อ่ะพร้อมยัง
มึงอย่าแย่งนะ
เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเซิร์ฟๆง่ายๆก่อนเลยก็คือสำหรับมิ้นชี่แล้วเนี่ยมิ้นชี่มีมุมมองต่อ beauty standard อย่างไรบ้าง
มีมุมมอง ยังไงบ้าง
<laughs> งานก็ยังตรวจไม่เสร็จเลย
มันไม่เคยยากมาขนาดนี้เลยนะอันนี้รู้สึกว่า
ว้าว Beauty Standard คือสิ่งที่สังคมกำหนดว่านี่คือความสวย
คนเราจะมี standard ว่าคนที่สวยหรือหล่อ ต้องรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงแล้วคนนั้นมักจะมีโอกาสในชีวิตมากกว่า
รู้สึกว่ามันเป็นบรรทัดฐานเกินไป ซึ่ง beauty standard มันไม่ผิดนะคะ คือเราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้สวยแบบนี้ อีกคนอาจจะรู้สึกว่าอันนี้สวยอีกแบบหนึ่ง ความชอบของคนมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าประเทศไทยมันมีความรู้สึกตลอดว่าเราต้องผอมต้องขาวต้องสูงต้องหุ่นดีถึงจะสวย
หลายๆคนทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเหมือนแบบว่าน่าจะเป็น culture จากเกาหลีมาหรือเปล่าทุกคนเลยชอบผู้หญิงที่แบบต้องหน้าหมวยเท่านั้นถึงจะเป็นที่ฮอตฮิตในสังคม
แล้วมุมมองของพี่เติ๊ดกับคำคำนี้ล่ะเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรยังไง
เป็นบวกหรือเป็นลบเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งสติก่อน เป็นบวก
Beauty Standard คือเรื่องไม่ดีเลยทำให้กูเครียดมาจนถึงทุกวันนี้
การที่เราชื่นชมความสวยความหล่อเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมันไม่ควรมีเลยคือไม่รู้จะมีทำไม
เอาความรู้สึกว่าตัวตนฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันก็กูพูดอะไรเนี่ยนี่คืออะไรนะ
ทำไมต้องมี standard ของ beauty ทุกคนก็สวยได้คนในสังคมแม่งความสวยแคบเกินไปไม่ชอบมันทำให้หลายคนกดดัน
ความสามารถคนมันไม่ได้วัดด้วยหน้าตารู้สึกว่า มันไม่ควรมีเลยมันทำให้คนที่เกิดมาแล้วดูดีอยู่แล้วแต่ดันไม่ตรงกับ standard รู้สึกไม่ดีกับตัวเองทั้งนั้นที่เขาก็ดูดีอยู่แล้ว คำถามคืออะไรนะ
แน่นอนมันออกไปทางลบแต่ว่าถ้าเป็น fact มันก็เป็นเรื่องจริงที่มีอยู่จริงแม้แต่ตัวเราเองยังพูดไม่ได้เลยว่าเราไม่อยู่ใน beauty standard นี้บอกไม่ได้เลยว่าอ๋อกูไม่มีเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ตัวก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
สำหรับอิงเองอ่ะอิงรู้สึกว่าตัวเองอยู่ใน beauty standard ไหม
หมายถึงตัวเราเหรอ
ใช่
ตัวเรามองว่า
ตัวเราเอง
เราอยู่ในปัญหานี้ไหม
ไม่เราอยู่
หรือว่าเราอะหน้าตาดีอยู่ใน standard ไหมเหรอ
ตรงตาใช่ ใช่แบบข้อสอง
โอ้ตรงอยู่ใน standard เปล่าวะ เชี่ยตอบยากว่ะตอบว่าตรงน่าเกลียดเปล่า <laughs> มันจะดูหลงตัวเองหรือเปล่า
รู้สึกว่าอยู่ค่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
มีอยู่ในจุดหนึ่งช่วงที่เป็นวัยรุ่นที่เราโดนเปรียบเทียบบ่อยๆก็เลยเหมือนทำให้เรื่อง beauty standard มันเข้ามาในหัวเราจนทำให้เราเหมือนต้องพยายามที่จะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาแบบหนึ่ง
อุ้ยเราพยายามหนักมากนะกว่าจะมาเป็นร่างนี้ซึ่งร่างนี้ก็ถามว่าพอใจไหมไม่พอใจเพราะว่าเนี่ยโดนพูดบ่อยมากว่าถ้าผอมมันจะสวยนะต่อให้เธอหน้าสวยอะแต่เธอก็ยังไม่จัดอยู่ในหมู่สวยนะโดนพูดตลอดเวลา ถ้าร้องไห้นี่ต้องเตือนนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็คือไม่จำเป็นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องตามก็ได้นะเป็นในแบบที่ตัวเราเองเป็นก็พอแล้ว
อิงอะตรงอิงอะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าจาก feedback อะอิงปฏิเสธไม่ได้ ส่วนพี่ไม่นะ
ทำไมอ่ะแต่พี่เติ๊ดก็เข้าลุคแบบเริ่มเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ก็พูดไป
ถ้างั้นถามพี่เติ๊ดแล้วทำไมพี่เติ๊ดถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่อยู่ใน beauty standard
พี่ไม่ดอกเพราะ ว่าถ้า standard มันต้องพี่นึกไปถึงแบบ GOT7 แบบพี่ติ๊กเจดพี่โดมปกรณ์ลำอะไรเงี้ยเราอะไม่ถึง standard เราถือว่า below standard แต่ว่าโอเค อ่ะคนเราต้องมีความมั่นใจเราจะบอกว่าเราน่าเกลียดไม่ได้
อืม
พี่เชื่อว่าทุกคนไม่ควรบอกว่าตัวเองน่าเกลียดทุกคนควรจะพูดว่าเราสวย
ไม่ค่อยเป็นส่วนน้อยคืออาจจะมี beauty standard ที่ชอบแบบสาวหน้าคมตาโตอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันพูดไม่ชัดแหละรู้สึกว่าเป็นส่วนน้อยมากๆรู้สึกว่าตอนนี้ที่เขาฮิตกันคือสาวหมวยแล้วเวลาเราอ่านคอมเมนต์อ่ะ อุ้ยเราร้องไห้นะ คือกูจะอุ้ยไม่ร้องไห้ดิ คือฉันรู้เลยว่า มันอาจจะเป็นแบบว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
จริงๆมันน่าจะเป็นความที่แบบความรู้สึกส่วนตัวด้วยคือฉันอะปกติอะคือก็ขี้น้อยใจอยู่แล้วใช่ปะแต่ฉันไม่ควรอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วมันรู้เลยว่าส่วนมากในคลิปอะคนจะชอบแบบไหนเพราะว่าฉันกับขนุนอะ character จะตรงข้ามกันคือแบบหนุนจะหมวยมากใช่ไหมฉันจะหน้าไทยๆหน่อยฉันเลยรู้สึกว่าความขนุนอะมันจะ hot กว่า
โดนเปรียบเทียบเหรอ
ใช่แบบว่าหมวยกว่าอะไรเงี้ยคนก็จะพูดถึงเยอะกว่าแต่จริงมันเป็นปัญหาที่ฉันเองคือถ้าฉันไม่ไปโฟกัสมันอะฉันก็จะไม่เป็นอะไรแต่พอดีว่าฉันเป็นคนแบบ ใส่ใจทุกทุกอย่างเลยอะก็เลยรู้สึกว่า เออความ ที่ฉันไม่อยู่ใน beauty standard ฉันเลยไม่ได้รับความสนใจเท่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มึงคำถามต้องอย่าดีฟมากนะ เพราะว่ากูจะดูโง่จริง
การเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยง่ายขึ้นเมื่อเราอยู่ใน beauty standard
จริงค่ะ
จริงครับ
นี่รู้สึกว่าง่ายขึ้นนะ ในง่ายขึ้นในแง่ของความมั่นใจ ไม่ได้ง่ายขึ้นถึงแค่ที่ว่าทุกคนต้องชอบเราเนี่ยแต่ว่าง่ายขึ้นถึงความที่เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ง่ายขึ้นไหมเหรอ ง่ายขึ้นในช่วงแรกเพราะว่าแว็บแรกที่คนตัดสินใจอะ ฉันว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนมองที่หน้าตาก่อน
เพราะว่าเวลาที่สมมติคนเข้ามาดูคลิปเนี่ยบางคนก็อาจจะเลือกตามในแบบที่เอ้ยเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่านี่เป็นสไตล์อินฟลูเอนเซอร์ที่เขาชอบเขาเลยกดเข้ามาดู
ถ้าเอามุมอินฟลูเอนเซอร์มันไม่ได้แปลว่าหน้าตาดีแล้วดังแน่ แต่ว่าช่วยแน่นอน ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใน standard สังคม เป็นคนที่สังคมบอกว่าหน้าตาไม่ดี เราต้องมี character ที่สูงมาก เราต้องมี skill อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้สังคมยอมรับเรา แต่ว่าสมมติหน้าตาดี คุณอาจจะได้มาละ 50%บวกอีกนิดหน่อยก็กลายเป็น 70-80 แล้วอะคุณอาจจะทำ TikTok แล้วคุณแค่โชว์หน้าหล่อๆ โชว์หน้าสวยๆ แล้วคนตามเยอะได้นะคนที่หน้าตาไม่ดีแล้วไม่มี character เลย เป็นไปไม่ได้ เผลอๆโดนด่าด้วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่มินทำ YouTube มานานเนี่ยมินว่าคอนเทนต์ยังไงก็สำคัญสุด
เวลาเราดูคลิปแล้วเราเห็นว่าเออคนนี้สวยเราก็อยากจะดูต่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่มันก็แค่นั้นนะฉันว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ character หรือเปล่านิสัยหรือเปล่าที่คนจะมองถัดไปจากหน้าตาอะไรเงี้ย character เราไม่ได้แบบน่าสนใจพอความสวยมันก็แค่ความสวยมันก็เท่านั้นอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าเข้ามาปุ๊บสมมุติมิ้นเป็นคนที่แบบนิสัยไม่ดีพูดจาแย่มากสุดท้ายแล้วความไม่มีเสน่ห์ความนิสัยไม่ดีนั้นมันก็จะทับทุกอย่างไปอะค่ะมันมีผลกับ impression แรกค่ะแต่ถ้าสุดท้ายแล้ว คนนั้น นิสัยไม่ดีไม่ได้
ไม่ได้
คิดคำไม่ออก
อีกว่าข้อดีของการเป็นคนหน้าตาดีคืออะไร
ข้อดีของการเป็นคนหน้าตาดีเหรอ
ข้อดีเหรอ
มินว่าทุกคนดูดีได้ถ้าดูแลตัวเองดีอะมัน หมายถึงว่า เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะ งงขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
รู้แล้วคนก็จะรู้สึกว่ามี first impression ที่ดี
ก็สวยอ่ะก็ทำอะไรก็น่ามอง มีเป็นที่สนใจ อะไรวะไม่รู้อ่ะ
สมมุติเราทำคอนเทนต์เนี้ยคอนเทนต์อาจจะไม่ได้น่าสนใจแต่ว่าเฮ้ยคนนี้สวยดีอาจจะแบบกดเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ข้อดีก็คือมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ซึ่งมันเป็นข้อดีจริงๆที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ แต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่น แล้วรู้ตัวมี awareness ในการบอกว่ากูได้สิทธิ์นี้เพราะว่าหน้าตาของกูนะ ถ้าเขารู้ตัวมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลง พี่เคยเจอพี่จำไม่ได้แล้วนะฝรั่งครับนานแล้วเขาได้รางวัลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับหน้าตาล้วนๆจำไม่ได้นะถ้าใครรู้ว่าหมายถึงใครพิมพ์ได้ในคอมเมนต์รางวัลที่ไม่มีอะไรเลย แค่บอกว่าเขาสวยที่สุดในโลกเขาไม่รับเพราะเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้หน้าเขาอะกลายเป็น standard ของความสวยงาม คนที่มี privilege แล้วพูดออกมามัน impact มากกว่าคนที่เสียผลประโยชน์แล้วพูดอะ
มีข้อเสียไหมของการเป็นคนสวยหล่อตาม beauty standard
ข้อเสียก็มีนะเขาอาจจะตั้งมาตรฐานให้เราสูงกว่าความเป็นจริง
ทุกคนอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆว่าสวยแต่โง่อะไรเงี้ยไม่สวยโง่ก็คือไม่ผิดหรอสวยแล้วโง่ผิดหรอ อาจจะเป็นเรื่องนั้น
สมมุติว่าคุณเข้า standard นี้ แล้วเขาอาจจะมีภาพในหัวว่าหน้าแบบนี้ต้องดีเลิศประเสริฐศรีในขณะที่เขาก็เป็นคนเหมือนกันเขาอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วอาจจะโดนสังคมจัดมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใน standard เป็นไงคมมาดิ
สมมุติดู YouTube ไปเรื่อยๆแล้วเราเจอคนที่รู้สึกว่าเขาสวยแล้วเขาก็เก่งเขากลับโดนพูดว่าคุณมาได้เพราะคุณสวยไงหรือคุณแค่สวยไปวันๆอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยเขาหน้าตาตาม beauty standard ก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างอะไม่ใช่ว่าสวยปุ๊บแล้วชีวิตคุณจะเรียบง่ายหมดเลยมันก็ต้องพยายามด้วยเหมือนกันเพื่อให้ไปถึงจุดที่เขาอยากจะไปค่ะ
หลักๆแล้วนี่มีความรู้สึกว่าลึกๆแล้วเราก็ยังมีความเปรียบเทียบในใจ
เปรียบเทียบกับอะไร
เปรียบเทียบกับคนที่อาจจะดีกว่าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดีกว่าเขาหรือไม่หรืออะไรยังไงก็ตามแต่คือเราจะมีความเปรียบเทียบตลอดว่า เนี่ยมันก็ย้อนกลับมาเรื่องในหลักๆแล้วคือความมั่นใจในตัวเอง
โอเค
ตอบตรงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ได้อยู่ <laughs> ข้อสุดท้ายสื่อส่งผล ในการส่งเสริม beauty standard หรือไม่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
มีมาก
ฉันว่ามีเยอะนะ
พี่ไม่มี Data เอาความคิดส่วนตัวเลยนะครับพิสูจน์ไม่ได้อาจจะผิดก็ได้แต่ความคิดส่วนตัวเราคือ 100%
มีผลค่ะเพราะทุกวันนี้เราลงรูปเราก็แต่งรูปเราอยากดู perfect ออนไลน์อย่างมิ้นเวลามิ้นมีสิวมิ้นก็ไม่อยากลงรูปที่มิ้นมีสิวลงไปมันแบบยุคนี้พอการเติมแต่งอะไรมันง่ายมันทำให้มันดู perfect ไปหมด
มันมีช่วงหนึ่งที่ฉัน social detox รู้สึกว่า ฉันกลับมาอยู่กับตัวเองแล้ว แบบนี้ก็โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบอยู่กับโซเชียลตลอดเวลาอุ้ยคนนี้คือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจในความที่แบบส่งเสริมว่าต้องผอมต้องสูงต้องขาวอะไรอย่างงี้นะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะก็คือเขาก็ proud ในตัวของเขาเขามั่นใจในตัวของเขาอย่างเงี้ยแต่เราดันบ้าบอไปเปรียบเทียบกับเขาเอง
ถ้าทุกวันนี้นางเอกละครยังต้องขาวหน้าคมสวยแม่งก็ยังต้องเป็นอย่างนั้นฉันว่าทีวีอ่ะก็ยังมีผลมากจนถึงทุกวันนี้ฉันเคยเห็นละครเรื่องนึงที่นางเอกผิวสีอย่างเงี้ยก็จะโดนดราม่าแหละฉันรู้สึกว่ามันควรเปิดกว้างกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เชื่อเด็กคนหนึ่งเกิดมาจะไม่ชอบหน้าตาตัวเองเพราะมองกระจกล้วนๆไม่จริงครับพี่เชื่อว่าสังคมเป็นคนบอกเขาว่า ไม่ดีเขาเลยรู้สึกไม่ดี ยิ่งปัจจุบันหนักเลยนะฟิลเตอร์ต่างๆในแอปอ่ะมันบอกว่าอ๋ออันนี้คือดีฝังหัวเลยนี่คือดีซึ่งมันไม่จริงนะครับทุกคนดีในแบบที่คุณเป็นนะครับ
พี่เซนมีเรื่องอยากแชร์ไหมหรือฝากถึงคนดูเกี่ยวกับคำว่า beauty standard เนี่ย
อยากให้คำว่า beauty หรือคำว่าสวยมันกว้างมากขึ้นไม่อยากให้สวยแค่ขาวยิ้มสวยตาสวยหน้าสวยอะไรเงี้ยบางทีความสวยมันก็อาจจะเป็นทัศนคติก็ได้อะไรเงี้ยมันมากกว่านั้น มองให้ลึกๆอย่ามองแค่ภายนอกเพราะเรามันสวยมากกว่านั้นจริงๆ
อยากบอกทุกคนว่า แค่เราเป็นเรามันก็สุดยอดแล้วอะ
ทุกคนฟังไว้นะคะเราต้องมองว่าเรามีค่า เราเป็นแบบเราก็ดีที่สุดแล้ว สังคมมองเรายังไงไม่สำคัญเท่ากับว่าเรามองตัวเองยังไง เราไม่ใช่แบบกระเรียกกระราดอะไร เราก็คือลูกเจ้าพญานาค
ว่าแล้วต้องมาประโยคนี้แน่เลย
ความสวยงามไม่ควรมี standard ครับ อาจจะมี standard ในหัวคุณ ซึ่งไม่ผิดอะไร แต่ว่ามันไม่ควรเป็น standard ของสังคม คุณมีคุณค่าในตัวคุณครับ อย่าเอา standard บรรทัดฐานที่สังคมพูดมาตัดสินตัวเองหรือไปตัดสินคนอื่น ครับ เชียร์อย่างเท่ ขอบคุณครับ เติ๊ดก็หล่อในแบบของเติ๊ดครับ ทุกคนก็หล่อในแบบของคุณครับ
เทพลีลา เทพลีลา